การจัดการขยะถูกประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะ เนื่องจากวิธีเดิมไม่ถูกต้อง แล้วก็มีปริมาณขยะตกค้างสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก แต่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่อาจจะต้องทำควบคู่กันไป คือการส่งเสริมการจัดการขยะในชุมชน โดยคนในชุมชนเองค่ะ วันนี้นักข่าวพลเมืองมูลนิธิสื่อสร้างสุข จะพาเราไปดูวิธีการจัดการขยะอย่างสร้างสรรค์ของคนที่บ้านเมืองทองอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จากแค่เป็นเศษซองกาแฟ กลายมาเป็นวัตถุที่มีมูลค่าได้อย่างสวยงาม นี่คือนวัตกรรมชิ้นใหม่ ที่ชาวบ้านเมืองทอง ตำบลวังยายทอง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ช่วยกันคิดหาวิธีการในการสร้างมูลค่า จากเดิมที่หมู่บ้านแห่งนี้ มีปัญหาเรื่องขยะในชุมชน จนนำมาสู่แนวทางการแก้ปัญหา และค้นพบว่าการนำซองกาแฟเก่าที่มีมากเหลือเกินในชุมชน มาประยุกต์เป็นของใช้อย่างกระเป๋า ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการจัดการ
ไปเที่ยวตลาดนะครับเที่ยวตลาดเขาจะเห็นเขาก็สะพายกระเป๋า มันจะเป็นกระเป๋ากาแฟเราก็สนใจว่าเออเขาได้มายังไงก็ถามเขาเขาก็บอกว่าทำมาจากซองกาแฟที่เรากินเศษที่มันเหลือใช้แล้วก็มาตัด ค่ะเราก็มาประกอบกระเป๋า ประกอบกระเป๋าแล้วเราก็ไปดูตอนที่เขาทำเราก็ไป ศึกษามาค่ะพอไปศึกษามา เราก็จับกลุ่มกันเนี่ยค่ะจับกลุ่มกัน ทำเราก็ได้หลายใบแล้วค่ะกระเป๋า
บ้านเมืองทองคืออีกหนึ่งหมู่บ้านที่ได้มีการก่อตั้งสภาผู้นำชุมชน เนื่องจากเล็งเห็นปัญหาในหมู่บ้าน โดยเฉพาะเรื่องขยะที่มาพร้อมกับความเจริญยุคใหม่ ที่ระบบสาธารณูปโภควิ่งเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว และนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง และขยะเอง ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
หลังจากที่เราประชาคมตกลงกันอะไรนี้ครับเนาะเราก็จะมีตามโครงการก็คือว่ามีการจัดเก็บขยะ ทำความสะอาดแล้วก็มีการ ประชุมอบรมชาวบ้านเด็กและเยาวชนปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะสอนให้รู้จักเก็บขยะ ยัดแยกคัดแยกขยะคือขยะบางชิ้นก็เก็บติดไม้ติดมือมาบ้านเพื่อมาเก็บไว้เพื่อขายได้จะได้เป็นค่าขนมเล่าเรียนอะไรพวกนี้ครับ
นอกจากนี้แล้ว ปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ชาวบ้านที่นี่ช่วยกันทำเพื่อนำมาใช้เอง โดยเฉพาะการนำวัสดุที่เกิดจากการคัดแยกขยะ ซึ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากกระบวนการร่วมคิดร่วมทำของคนในชุมชน ในการต่อยอดรูปแบบการทำงาน
คือเรื่องปุ๋ยเนี่ยมันมีผลพวงมาจากขยะ ก็คือพอมันมีขยะบางอย่างมันสามารถที่จะเอามาทำเป็นปุ๋ยได้เนาะอย่างพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้ครับเราก็จะมาผสมกับปุ๋ยหมัก อย่างพวกเศษข้าวเศษอะไรพวกนี้ครับอาหารต่างๆเราคือมันเป็นปุ๋ยของพืชนะครับเนาะ มันก็สามารถที่จะ เอามาผสมกันใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพได้ครับ
การรวมพลังของคนในชุมชน นับเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะแนวทางการแก้ปัญหา และถ้าโชคดี เราอาจได้ของประดิษฐ์ที่มีค่าแบบนี้ อันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากพลังกลุ่มโดยแท้จริง นักข่าวพลเมือง มูลนิธิสื่อสร้างสุข รายงาน
จากการสำรวจของกรมควบคุมมลพิษ พบว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการจัดการขยะมูลฝอยค่ะ โดยกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่ผลิตขยะมูลฝอยมากที่สุด คิดเป็น20%ของขยะมูลฝอยทั้งประเทศ นอกจากการจัดการโดยภาครัฐแล้ว การเริ่มต้นจากชุมชน แล้วก็ตัวเองก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโจทย์หนึ่งที่สำคัญของชุมชนเมืองค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมืองมาทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ